สวัสดีครับ เราทีมงานบายชายน้อย หลังจากที่เราไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิกันหลายทริปแล้ว วันนี้เราจะกลับมาที่บ้านเกิดของเรามั่ง นั่นก็คือโคราชนั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูที่ที่เหมาะกับการทำเกษตร ปลูกผัก ทำสวนทำนาทำไร่ ค้าขายส่งตลาดนะครับ ที่ตรงนี้เหมาะเป็นอย่างมาก แถมทำเลยังดีอีกด้วย ที่ดินผืนนี้มีโฉนดสองใบอยู่ติดกัน ที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบลหนองยาง เลขที่โฉนดคือ สองสองเจ็ดเก้าหก และอีกโฉนดคือ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้า ที่ดินอยู่ติดกันเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเอาเลขที่โฉนดไป search ดูใน Line Map ได้เลยนะครับผม ที่ดินผืนนี้มีขนาดอยู่ที่ สี่ไร่หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา และอีกผืนมีขนาดอยู่ที่ สามไร่หนึ่งงาน สามสิบสี่ ตารางวา รวมกันได้ เจ็ดไร่สามงาน สิบเจ็ด ตารางวาครับผม รูปที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวลึก และอีกที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหมาะกับการทำสวนทำไร่ ปลูกผักขายส่งให้กับตลาดตอนเช้ามืด ที่ดินผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เพราะอยู่ติดกับแหล่งน้ำมูล เหมาะกับการทำเกษตรเป็นอย่างมาก เพราะจะมีน้ำตลอดทั้งปี ตัดปัญหาภัยแล้งในเดือนเมษาออกไปได้เลยนะครับ เพราะติดกับแหล่งน้ำขนาดนี้ เรียกได้ว่าใกล้ชิดกันเลยทีเดียว และที่สำคัญที่ดินผืนตรงนี้อยู่ห่างจากตัวชุมชน มีความสงบเงียบ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ทำเป็นโคกหนองนาจะดีอย่างมาก ทางเข้าตอนนี้อาจจะยังลำบากอยู่นะครับ เพราะเป็นถนนลูกรัง ในอนาคตอบอตอจะพัฒนาเป็นถนนคอนกรีต ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่มีขนาดกว้างใหญ่ไว้สำหรับการทำเกษตร ปลูกผัก ทำนา ทำสวน ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่ดินผืนนี้เหมาะสมเป็นอย่างมาก หรือท่านใดที่ต้องการซื้อเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคต ที่ดินผืนนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะห่างจากอำเภอเมืองเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเอง แถมเนื้อดินก็ดีอีกด้วย ปลูกอะไรก็ขึ้นไปหมด แบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ แถมราคาก็ถูก เราขายในราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ ราคาถูกแบบนี้ต้องจัดแล้วนะครับผม ราคานี้ไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นด้วย หากท่านใดที่ต้องการซื้อหรือจะฝากขายที่ดิน สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม หรือจะเป็นเพจ Facebook ขายและซื้อที่ดิน บายชายน้อย และอีกหนึ่งเพจ ขายและซื้อที่ดิน บายชายน้อย เพจโคราชอสังหาริมทรัพย์ ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุย หรือท่านใดที่มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ